สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นตอบูนะคะ ที่เคยปลูกรวมกันในกระถาง วันนี้จะพามาแยก เพื่อที่จะได้เปลี่ยนดิน แล้วก็เปลี่ยนกระถางใส่ปุ๋ยใส่สตาร์เกิลจีให้เขาใหม่หมดเลย อุปกรณ์ก็นี่เลยค่ะ ถ้าไม่มีก็ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ห่อ แล้วก็ดึงขึ้นมาได้เลยนะคะ สำหรับตอบูนี่นะคะ นิยมนำไปเป็นตอกราฟ เพราะว่าค่อนข้างมีความทนทานแล้วก็ส่งอาหารได้ค่อนข้างดีค่ะ นิยมกราฟกับหัวไม้ที่ต้องการรักษารูปทรงอะค่ะของหัวไม้ จะได้มีความสวยงามไม่เพี้ยนไปจากต้นเดิมมาก ขนหนามเขาก็จะเหมือนต้นแม่ แล้วก็ การส่งอาหารของตอบูจะค่อยๆส่งช้าๆ ทำให้มีความสวย แต่ว่าตอบูจะมีราคาแพงกว่าพวกตอสามเหลี่ยมหรือตอแก้วมังกรนะคะ สำหรับดินเก่าพวกนี้ก็จะไม่ทิ้งนะคะ สามารถนำไปปลูกต้นไม้ได้ ตอบูนะคะก็มีวิธีการขยายพันธุ์ทั้งเพาะเมล็ด ชำหน่อ แล้วก็ปาดยอดเพื่อให้เขาแตกหน่อเพิ่มจำนวน วิธีการตัดรากก็ใช้กรรไกรตัดออกแบบนี้ได้เลยนะคะ เมื่อตัดรากเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วางทิ้งไว้ผึ่งแผลให้แห้ง เจ็ดถึงสิบสี่ สิบห้า วันได้เลย เพื่อที่จะลดโอกาส เวลาเราลงปลูกเนี่ย รากเขาจะได้ไม่เน่า เพราะว่าแผลแห้งแล้ว แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือผ่านไป สิบ วันแล้วนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีตามนี้เลยค่ะสำหรับดินที่ใช้ปลูกตอนะคะ ก็จะใช้ดินที่ใช้ปลูกต้นไม้ทั่วไปปลูกได้เลยค่ะ อาจจะผสมทรายสักเล็กน้อยก็ได้นะคะ กระถางที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นกระถางที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมา เพราะว่าจะปลูกประดับเป็นไม้กระถางอย่างในคลิปที่แล้วที่เคยทำให้ดูนะคะอันนี้ก็คล้ายๆจัดสวนถาดอยู่นะคะ เราอยากให้เขาอยู่ตำแหน่งไหนก็คือเอาลงปลูกได้เลย แค่ไม่ให้เขาเบียดกันมาก เพราะว่าเมื่อเขาโตขึ้นมาลำต้นเขาจะสูงแล้วก็อวบ ก็เว้นระยะให้เขาสักนิดนึง แบบในคลิปเลยค่ะ วันนี้นะคะก็จะใช้หินแม่น้ำเป็น เอ่อ หินโรยหน้ากระถาง แล้วก็อย่างที่บอกก็คือใช้พยุงลำต้นได้ด้วย แล้วก็สวยด้วยนะคะ เอ่อ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าเพิ่งเอาเขาไปตากแดดนะคะ ให้วางไว้ในที่ร่มก่อน จะรดน้ำเลยก็ได้ เพราะว่าเราวางพักแผลทิ้งไว้หลายวันแล้ว แต่ถ้าจะให้ดีก็สัก สามถึงสี่ วันค่อยรดก็ได้ค่ะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นด้านหลังไหมคะ อันนั้นก็คือตอบูนะคะ นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับตอบูที่ปลูกไว้เป็นไม้ประดับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วก็กดติดตามให้กำลังใจกัน ขอบคุณมากๆค่ะ